สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์บึงฉวากนะ ลุยไปกันเลยครับ
ดูนิ้ว
ตอนนี้พี่เสือกำลังนอนหลับสบายเลย
อุ้งอุ้ง
โอ้ยโอ้ย
มีกี่ 1 2 3 4ตรงนี้
ห้ามรบกวน ตอนนี้เพื่อนก็กำลังเดินมา เพิ่งจะตื่นนอนครับตัวนี้
นั่นนอน
เสือโคร่งขาวนะครับ โอ้เท่มาก มาแล้ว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  เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปหน่อย โอ้
ไปไหนอ่ะ ชื่อหิมะว่ะ ชื่อหิมะ
ตอนนี้เขากำลังหงุดหงิดนิดหน่อย ว้าว ไปดีกว่าไปดีกว่า เสือดำครับ
โอ้สุดดาวนะ วิ่งเร็วที่สุดนะ ตัวนี้วิ่งเร็วที่สุดแล้ว กระดูกมันสามารถสปริงได้นอสปริง
เดินไม่หยุดเลย ตอนนี้เพื่อนกำลังหลับห้ามรบกวน กำลังฝันดีอยู่ ติดตีดิดติดตีดิดตัวนี้ใจดียืนแอะให้ถ่ายรูปไม่ขยับเขยื้อนเลยอ่ะ หนึ่งสองสาม
เห็นไหมบอกให้ปิด
ใครจะนั่งวะนะโลกมาที่นู่นไปนู่น
เออว่าเพื่อจะนอน
ครับ
โอ้โหท่าเอกเขนกสบายมาก
ลิงเป็นลิง
แม่ถ่ายสักหน่อยสิ
เย็นสบาย
แม่ถ่ายสักหน่อยสิหลับอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราต้องหาพวกของเขาหน่อย นี่ไง นั่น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  เอาใหญ่ละโอ้ต้นใหญ่ละ อันนี้พระเอกของเรา
ลิงเห็นไหม มันร้องบ่ายมันต้องนอนหน่อยแล้วอากาศร้อน
บ๊ายบายลิง
ตาย
นี่เขากำลังทำอะไรอยู่ กำลังแปรงฟันอยู่มั้งเนี่ย
ไม่ไกล
อันนี้เรากำลังหาเมียแคทผู้น่ารัก โผล่หน้ามาหน่อยโผล่หน้ามาหน่อย
ไม่มีอะไรกั้นเลยอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่มีอะไรกั้นเลยเธอ
มาตรงนี้สิ
เท่าที่เห็นเนี่ยเขาไม่มีเพื่อน
อย่ามาอ่านตรงนี้ดู
มันไม่มีที่กั้นเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
แคท ที่นู่นเลยเนี่ย
เห็นไหมครับตัวเล็กมาก
ไม่มีอะไรกั้นเลยเนาะ มันหลบอยู่ ไม่น้อยจังนะ
เดี๋ยวเราต้องซูมเข้าไปใกล้ๆแวบนั่นไง
เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดินตรงนู้น
อะไร
เดินทางนี้ที่ไปไหนตรงนู้น มัน ไปนู่นอ่ะ
ไม่กลัวเนาะชอบไหม
เมื่อก่อนมีเนาะ
แล้วมันกินน้ำที่ไหน ไปทำ
อันนี้จะเป็นเสือโคร่งเบงกอล
เนาะ
ตัวใหญ่มาก
พ่อไปยืนกับลูกนะ
เขากำลังคุยกัน
เอาที่ไปอยู่ตรงนี้ มันไม่ออกมาหรอก พ่อเอาไหมไปแล้วแทนที่จะเอาสองคนเรา
มันขู่
อ๋อเมื่อกี้
ซูมหน่อยซูมหน่อยทำอะไรนะ
ที่มันพ่นเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวให้ตรงนู้นอย่างเดียว
นี่จะเป็นเนื้อทรายนะครับ มีบริการให้อาหารสัตว์ เป็นถั่วฝักยาว อ๋ออร่อยดีนะ กินกันใหญ่เลยอ่ะ เนื้อทรายก็ มีหลายตัวเลยนะ
สัตว์สงวน
สัตว์สงวนไม่ค่อยเห็นหรอก
2535สัตว์คุ้มครองสัตว์ป่า
ก็น่ารักดี เฮ้ย นี่นกยุงใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปยืนนี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
สวยสวย
นั่งล่างตรงนั้นเอาตรงนั้น หนึ่งสองสาม
อ๋อ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยทั้งนกทั้งคนเลย
อ่ะแป๊บหนึ่ง
นี่มีนางแบบ
นางแบบ
ไม่รู้จักตรงนู้นแน่เลย
อันนี้เราจะเข้ามาในอาคารศูนย์สตาฟสัตว์นะครับ เดี๋ยว ขึ้นไปดูข้างบนกันเลย โอ้ นี่เป็นการสตาฟสัตว์เอาไว้ เสือดำก็ มีหมีด้วย
แมงไงแมงกินฟัน
วัวแดงนะครับเนี่ยเขาสตาฟไว้กระทิง นี่เป็นการบอกถึงว่าการฆ่าช้างเอางา เขาก็จะให้เราเห็นว่าเวลาที่ฆ่าช้างเอางาไปมันก็จะ ไม่ดีเลย ทำให้ สัตว์นี่ก็ตายแต่ว่า เอาไปแค่งาเพื่อจะไปค้า กำไรซึ่งไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ควายป่าโอ้อาคารนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติแหล่งศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์ป่า สัตว์ป่าสงวนในประเทศไทย 2562 นะครับเขาจะมีภาพให้ดู ก็มีอย่าง ปลาฉลามวาฬนะครับ วาฬโอบูระ หรือจะเป็น พยูนนี่ก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว เต่ามะเฟือง สมัน กระสู้ แรดชวา คูปรี คูปรีนี่แทบจะไม่เห็นเลยครับ ควายป่า ควายป่านี่ก็ไม่ค่อยจะมีละ สมเสร็จ นี่จะเป็นกวางผา แมวลายหินอ่อน เราแทบจะไม่เห็นแล้ว เก้งหม้อ นกกระเรียนพันธุ์ไทย โอ้โห สวยมาก ละองละมังนะครับ ละมังถูกต้องอ่านถูกแล้ว นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร สวยมาก นกแต้วแล้วทองดำ เพิ่งได้ยินนี่แหละฮะ เลียงสา โอเค เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ต่างๆนะครับ ในสวนสัตว์ บึงฉวากกันต่อเลยนะครับ
ขอโทษนะเธอ
นี่จะเป็นหมีควายนะครับ
หนึ่ง
หน้าน้องเขาก็โอเคอะ อารมณ์ดีนะ
เดี๋ยวเราก็หันมาได้เลย ก็หันมาได้เลยเป็นลูกเปิดหน้า เธอหันไปแล้ว เดินตุ้ยตุ้มเตี้ย
อ้าวน้องเขาไปแล้ว
เดินย้ายอ่ะ ฮะ
ลบได้เลย
อะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ลบไปเลย แต่อย่าลบหมาฮอก็แล้วกันเอายูโน่
หมีควายไม่ดุเหมือนที่คิดไว้เลยอะ เชื่องมาก
ไม่มีคนรู้มา
เขายืนถ่าย ยืนให้
มันเคยมีสองตัวนะ
ถ่ายรูปดีๆอ่ะ
ไปไหนแล้ว ใครซื้อไปแล้ว
ว้าว
นี่
ดูเขาก็นิ่งๆดีนะ อารมณ์ดีอ่ะ
เร็ว
เรามาถึงแอฟริกาแล้ว ไปท่องแอฟริกากันครับ อันนี้จะเป็นล่อและลานะครับ หรือว่าลาและล่อ นี่นะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวขอดู น้องใกล้ๆหน่อย อ๋อ สัตว์ที่นี่จะเชื่องมากครับ เพราะว่า ก็ เป็นสวนสัตว์ที่เปิดให้คนเข้ามาชมก็จะไม่ค่อยกลัวคน แหะท่าให้ถ่ายเรียบร้อย ตัวนี้ก็สวยนะ เนี่ย สีสวยมากครับ
มันเคยเยอะกว่านี้
มองไม่ได้
ไปซื้อแล้วเรื่องมาเส้นหนึ่งเอาช่างไหม
<laughs> นี่ไง ม้าลายเชื่องมาก
มาถ่าย
นู่นไอ้ตัวนู้นยังไม่ได้อะ วางป่า
ขอยิ้มอีกทีหนึ่ง ยิ้มอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวน้องจะยิ้ม ยิ้มอีกทีหนึ่งยิ้มอีกทีหนึ่ง เรามาเจอยีราฟแล้วนะ
แม่ จะให้ยีราฟ
โอ้ยีราฟนี่ สมบูรณ์มากเลยครับ ว้าว โอ้ย เดี๋ยวเราเดินตามน้องไปนะ ดูว่าเขาทำอะไร ย้อนแสงหน่อยนะครับ
โอ้ยตัวสูงขึ้น
ว้าว
ข้างหน้า
น้องเห็นอันนี้ตัวอะไรคะ
แม่ไม่นั่งจะตรงนี้
ตัวอะไร ตัวอะไร ยีราฟ
ตัวยาวจังเลย
ถึงแล้วมีเยอะขึ้นมากเนี่ย
มันคอ
นู้นน้องต้องไปพี่ว่านต้องไปทางนู้น
เดี๋ยวเราไปให้อาหาร
ตัวมันก็มีซ่า
เขายืนมีที่ยืน
เล็กกว่านั้นเหรอ
ไปนู่นไปเดินไปทางนู้นลูกนี่ตัวอะไรคะบอกแม่ก่อน นู่นตรงนู้นมันถึงลูกเขาทำที่
นี่มาดูยีราฟใกล้ๆเลยนะครับ โอ้
ให้สิเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้
เออ เอาเลยค่ะ อ้าว ตอนนี้น้องกำลังกินถั่วฝักยาว
ไม่เอา
เฮ้ย น้องน่ารักมากเลย โอ้ โอ้ย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ให้ตัวเล็ก ให้ตัวเล็กอยากให้ตัวเล็กยังไม่ต้องมาตรงนี้ จะไปให้ตัวเล็ก
สวัสดีครับ
เห็นไหมเขาให้เออไปเอาตัวเล็กลูกให้ตัวเล็ก
อันนี้มันมากัน
อร่อยอร่อยอร่อย
พ่อเอาให้บ้างดิ
ให้พ่อให้เหรอ แล้วพ่อจะถ่ายไงวะเนี่ย
มาถ่ายให้
ไอ้
เออจะได้รู้ว่าถ่ายเอง
เขาอยู่ใกล้มือมาก
จะได้รู้ว่าถ่ายเอง
ไม่เอาตัวเล็กอยากให้ตัวเล็ก
นี่ก็เล็กเอาเพราะเธอจะไปให้ตัว
เชื่องมากนะครับ น่ารักจริงๆว้าวไม่เคยใกล้ชิดยีราฟขนาดนี้แบบว่า
เรียกลายอะไรนะ
ยีราฟเป็นสัตว์ที่น่ารักมากนะครับ
ซูมได้ มาแล้วซูมได้
โอ้
ตัวยาว
มีหลายตัวเลยอ่ะ อ้ำอ้ำอ้ำอร่อย
เมื่อก่อนมี3ตัวเนาะมาใหม่ ไม่เป็นไร
น่ารักมากเด็กๆจะชอบครับ อ้ำ
ไม่เวลา
ดูเขาจะเพลิดเพลินกับการกินถั่วฝักยาวมาก นี่ เสียงมีความสุข คุณผู้ชมครับผมก็จะขอจบคลิปนี้พร้อมๆกับน้องยีราฟนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้คนอื่นด้วย